ครับก็มาอีกพืชหนึ่งครับเรียกว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของภาคใต้กันเลยดีครับสำหรับปาล์มน้ำมันครับปาล์มน้ำมันกับผลิตภัณฑ์ เอส แมทริก นะครับส่วนใหญ่ที่ผมไปลงภาคสนามนะครับที่ทางภาคใต้นะครับปัญหาหลักๆที่ผมเจอเลยนะครับขออนุญาตเจาะประเด็นเลยนะครับคือเรื่องปัญหาเกี่ยวกับปาล์มที่ไม่ให้ผลผลิตนะเราเรียกว่าปาล์มอะไรครับอาจารย์
อ๋อบางทีภาษาทางชาวบ้านทางคนที่ปลูกปาล์มก็ปาล์มตัวผู้บ้างปาล์มกระเทยบ้างเพราะทำให้ผลผลิตเขาได้ได้น้อยหรือบางต้นปลูกมาเนี่ยไม่ได้ผลผลิตเลยนะครับ
ฮะ ครับ ซึ่งเราก็ไม่สามารถคาดเดาได้เลยนะครับว่า
ใช่
จะใช่หรือไม่ใช่นะต้องดูที่ผลผลิตตอนออกมานะครับอาจารย์
ครับ สำหรับการใช้ เอส แมทริก ในการแก้ปัญหานี้นะครับเราสามารถแก้ปัญหานี้ได้เพราะปาล์มเนี่ยเวลาลงทุนปลูกไปแล้วเนี่ยต้องใช้เวลาสามปีถึงจะได้ผลผลิตออกมาซึ่งบางทีเกษตรกรหรือเจ้าของสวนปาล์มนะครับไม่รู้หรอกครับว่าพันธุ์ที่ปลูกเนี่ยมันจะเป็นให้ผลิตมากหรือพันธุ์ผลิตน้อย
ครับอาจารย์ ครับ
วิธีการนะครับเราจะมาแก้กันอย่างนี้ครับโดยทั่วไปถ้าดูในภาพนะครับนี่คือภาพของต้นปาล์มนะครับในต้นปาล์มหนึ่งต้นนะครับก็จะมีตัวเรียกผลที่เรียกว่าทลายปาล์ม
ครับอาจารย์
ก่อนที่เป็นทลายปาล์มเนี่ยเขาจะมีการผสมเกสรก่อนมีเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย โดยธรรมชาติของปาล์มนั้นนะครับ
ครับ
เกสรตัวผู้จะอยู่ส่วนบนถ้าดูในภาพนะครับจะอยู่ส่วนบนส่วนตัวเมียเนี่ยครับจะอยู่ส่วนล่าง ปัญหาของปาล์มน้ำมันที่ผสมเกสรไม่ติดเกิดจากนะครับความสมบูรณ์ของตัวผู้และตัวเมียเนี่ยไม่สมบูรณ์นี่คือเรื่องที่หนึ่ง
ครับอาจารย์
ครับอันที่สองการบานไม่พร้อมกันนะครับอันที่สามคือเรื่องของธรรมชาติภาคใต้เนี่ยส่วนใหญ่ฝนตกชุกเพราะฉะนั้นการผสมเกสรเนี่ยต้องใช้เรื่องของละอองลมมาช่วยในการผสมถ้าฝนตกชุกการปลิวของละอองเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับคือปัญหาของ ชาวสวนปาล์มที่ปลูกปาล์มในภาคใต้ เอส แมทริก มาช่วยยังไงครับเมื่อใช้ เอส แมทริก ฉีดอย่างต่อเนื่องนะครับจะช่วยทำให้นะครับลองดูภาพนี้ต่อนะครับเกสรตัวผู้นะครับที่อยู่ด้านบนเกสรตัวเมียที่อยู่ด้านล่างมีความสมบูรณ์เมื่อมีความสมบูรณ์ปุ๊บนะครับเขาก็จะบานพร้อมๆกันเมื่อบานพร้อมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเกสรตัวผู้พอสามารถผสมกับเกสรตัวเมียได้
ครับ ครับ
โดยธรรมชาตินั้นนะครับเมื่อเกสรตัวเมียได้รับการผสมแล้วก็จะพัฒนากลายเป็นผล แต่ปัญหาของเกษตรกรภาคใต้ก็คือตัวเมียไม่ได้รับการผสมตัวเมียจะฝ่อส่วนอาหารยังคงไปเลี้ยงตัวผู้เพราะฉะนั้นเกษตรกรก็เห็นว่าปาล์มเป็นต้นตัวผู้แต่จริงๆไม่ใช่หรอกครับในตัวผู้และตัวเมียในต้นเดียวกันจะมีทั้งตัวผู้และตัวเมีย
อ๋อมีทั้งสอง
ครับทั้งสองเพศอยู่ในต้นเดียวกัน
เพศ ผสมเกสรกันก็ออกมาเป็นผลผลิตนะครับ
ใช่ ใช่ นะครับแต่เพลินมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับนี่มาดูนะครับว่าการใช้ เอส แมทริก กับปาล์มน้ำมันตั้งแต่เริ่มต้นเลยเราจะมีวิธีการใช้อย่างไรกัน
ใช่ครับจะช่วยให้สมบูรณ์ยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับอ่านะครับโดยการปลูกปาล์มนั้นนะครับปาล์มเนี่ยส่วนใหญ่นะครับการดูแลโดยใช้ เอส แมทริก เนี่ยเราจะแบ่งระยะการเจริญเติบโตของต้นปาล์มเนี่ยเป็นทั้งหมดสามระยะด้วยกันนะครับระยะที่หนึ่งนะครับเราเรียกระยะต้นอ่อนคือตั้งแต่ใช้เมล็ดปลูกนะครับเมล็ดปลูกจะมาถึงตั้งแต่วันที่สิบห้าวัน
ครับ ก็คือเริ่มเริ่มเพาะกล้า
เริ่มเพาะกล้าจนถึงประมาณหกสิบวันนี่นะครับเราจะใช้
ครับ
เอส แมทริก สูตรหนึ่ง
ครับผม
นะครับสิบห้า ซีซีผสมน้ำยี่สิบลิตรฉีดทุกสิบห้าวัน
ตอนนั้น ยี่สิบลิตร สิบห้าวันนะครับ
ครับสิบห้าวันจะฉีดทีฉีดทีนะครับ
ครับอาจารย์
พออายุได้หกสิบวันเสร็จนะครับส่วนใหญ่เกษตรกรก็จะย้ายนะครับย้ายต้นกล้าปาล์มเนี่ยครับมาเรียกว่านอก
ไปแปลงแปลงปลูกจริงไหมครับอาจารย์
ในแปลงในแปลงอาจจะเป็นแปลงเตรียมหรือแปลงปลูกจริงก็ได้นะครับออกมานอกเนสเซอรี่หรือเรือนเพาะชำนะครับก็จะมีอายุอยู่ในประมาณหกสิบวันนะครับถึงประมาณสามปี
ครับ ครับผม ครับ
นะครับช่วงนี้เราใช้ เอส แมทริก สูตรหนึ่งร่วมกับ เอส แมทริก สูตรสองนะครับอย่างละสิบห้า
ครับ
ซีซีผสมน้ำยี่สิบลิตรถ้าช่วงนี้นะครับช่วงที่เรียกว่าระยะต้นอ่อนเนี่ยครับประมาณก่อนให้ผลผลิตเนี่ยเราจะฉีดทุกสามสิบวัน
ครับผม
นะครับหลังจากนั้นพอให้ผลผลิตเรียบร้อยแล้วครับคือส่วนใหญ่ปาล์มเนี่ยให้ผลผลิตในปีที่สามเป็นต้นไป
ครับ
พอปีที่สามนะครับเราก็ใช้ เอส แมทริก สูตรหนึ่งสูตรสองและที่ขาดไม่ได้นะครับต้องใช้ เอส แมทริก สูตรสามด้วย
ครับส่วนสามช่วยในเรื่องของ
ที่เรา คือสูตรสามเนี่ยภาคใต้นะครับส่วนใหญ่มีฝนตกมากนะครับเรื่องของเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียเนี่ยครับมีความอ่อนแอสูตรสามนะครับมาช่วยทำให้เกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียมีความแข็งแรงสามารถผสมเกสรได้ดีขึ้นนะครับและนอกจากนี้จะช่วยทำให้เรื่องของเปอร์เซ็นต์น้ำหนักนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ผลของการติดผลเนี่ยดีขึ้นนะครับ
ครับ ครับ ครับอาจารย์ทีนี้การเก็บเกี่ยวของเขาเป็นยังไงครับวัฏจักรการเก็บเกี่ยวครับ
ครับ ส่วนใหญ่ปาล์มนะครับปาล์มเนี่ยเวลาอายุการเก็บเกี่ยวเนี่ยครับเขาจะเก็บเกี่ยวทุกสิบห้าวันทุกสิบห้าวันทุกสิบห้าวันนะครับทีนี้เวลาการฉีดในปาล์มนะครับเราเน้นนิดนึงนะครับในการฉีดในปาล์มสมมติปาล์มที่อยู่ในแปลงแล้วอาจจะอายุตั้งแต่สามปีขึ้นไปนะครับเวลาฉีดนะครับเราเน้นให้ฉีดตรงที่บริเวณเขาเรียกว่าคอปาล์มหรือบางคนไม่ไม่เข้าใจนะครับถ้าดูในภาพจะจะเห็นนะครับว่าคอปาล์มคือส่วนที่มีผลหรือมีทลายติดขึ้นมา
ครับ ครับ ครับผม
ให้ฉีดตรงส่วนนั้นนะครับ
ครับ
ฉีดส่วนนั้นเสร็จทีนี้ตรงต้นปาล์มนะครับตรงต้นปาล์มถ้าฉีดได้ก็ฉีดแล้วก็ที่สำคัญคือตรงโคนต้น
บริเวณโคนต้นนะครับ
บริเวณโคนต้นด้วยนะครับ
ถ้าฉีดถึงที่คอปาล์มให้ฉีดพ่นที่คอปาล์ม
อันนี้อันดับหนึ่งเลยครับสำคัญที่สุดนะครับทีนี้ปัญหาของภาคใต้อีกอย่างหนึ่งนะครับตรงต้นเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะมีเฟิร์นเพราะภาคใต้เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของฝนตกมากความชื้นมาก
ครับ ความชื้นความชื้นสูงครับอาจารย์
จะมีเฟิร์นนะครับจะมีเฟิร์นขึ้นที่ต้นถ้าเป็นไปได้นะครับอยากให้เอาเฟิร์นนั้นออกเพราะเฟิร์นนั้นเหมือนกับกาฝากนะครับมาแย่งน้ำแย่งอาหารทำให้ผลผลิตของปาล์มเนี่ยมันลดลดลดน้อยลงถ้าเป็นไปได้เอาเฟิร์นออกแล้วก็ฉีดได้ครับ
แย่งน้ำแย่งอาหาร ครับผม ครับผมอาจารย์ครับอาจารย์ครับโอ้ ผมพูดถึงการเก็บเกี่ยวที่ผมถามไปนะครับอาจารย์ครับอาจารย์พอจะมีสถิติการเก็บเกี่ยวไหมครับว่าปาล์มปาล์มที่เขาเรียกว่าปริมาณเพิ่มขึ้นผลดีขึ้นลูกเต็มคออาจารย์พอจะมีสถิติแสดงนำเสนอไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ อ๋อสำหรับปาล์มนะครับแล้วก็เกษตรกรที่ปลูกปาล์มในภาคใต้หลายคนก็ใช้ผลิตภัณฑ์ เอส แมทริก อันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์ เอส แมทริกก็ง่ายๆครับใช้สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามอย่างละหนึ่งฝาผสมน้ำยี่สิบลิตรโดยฉีดทุกเดือนทุกเดือนนะครับเราก็เก็บตัวเลขครับว่าผลผลิตเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นได้อย่างไรกันนะครับดูภาพนี้นะครับอันที่หนึ่งเลยนะครับหนึ่ง
ครับอาจารย์ ครับ
ทลายปาล์มหรือผลของปาล์มหนึ่งผลเนี่ยนะครับ
ทลายปาล์มที่ดีต้องลูกแน่นหรือเปล่าอาจารย์
ใช่ครับ
ลูกแน่นลูกใหญ่น้ำหนักดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อ่าดูคุณวัดดูสิครับเห็นไหมครับ
ครับโอ้โห
ผลผลิตปาล์มหนึ่งทลายนะครับเห็นไหมน้ำหนักดูครับเห็นไหมเยอะมากนะครับแค่นี้ไม่พอนะครับเราได้ทำการสถิติในการจดบันทึกเริ่มตั้งแต่ก่อนฉีด
ครับ ครับอาจารย์
อ่าก่อนฉีดครั้งที่หนึ่งเนี่ยเราไม่ได้ฉีด เอส แมทริก เลยนะครับเมื่อฉีดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับดูภาพนี้ต่อมานะครับหนึ่งนะครับเห็นไหมครับว่าตัวเลขที่เราเข้ามาเนี่ยครับนี่ตัวเลขเห็นไหมครับภาพตัวเลขขายเนี่ยครับดูสรุปนะครับว่า ครั้งที่หนึ่งนะครับอันนี้ยังไม่ใช้
ครับอาจารย์
เอส แมทริก นะครับขายเมื่อวันที่หนึ่งเดือนสิบปีสองพันสิบสองเนี่ยน้ำหนักได้แปดร้อยสิบกิโลอันนี้ยังไม่ใช้ เอส แมทริก
อ๋อก็คือเป็นรุ่นที่เก็บสถิติ
เก็บสถิติก่อนนะครับ
เบื้องต้นก่อนเป็นยังไงนะครับ
พอมาครั้งที่สองเนี่ยครับเราใช้ เอส แมทริก เข้าไปแล้วนะครับมาวันที่สิบเก้าเดือนสิบเนี่ยนะครับผลผลิตเพิ่มขึ้นจากแปดร้อยสิบกิโลขึ้นมาเป็นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบกิโล
เป็น อืมขึ้นมาประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับแล้วพอมาครั้งที่สามนะครับเพิ่มขึ้นอีกเพิ่มขึ้นมาเป็น
นะครับ
หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ กิโลเห็นไหมครับตัวเลขเพิ่มขึ้นทีนี้โดยตัวเลขนะครับเรามาดูต้นทุนบ้างต้นทุนการใช้
อืมอืมครับ
เอส แมทริก นะครับในการที่เราฉีดแต่ละครั้งนะครับใช้สูตรหนึ่งนะครับสิบห้าซีซีสูตรสอง สิบห้าซีซีสูตรสาม
สิบห้าซีซี
สิบห้าซีซีผสมน้ำยี่สิบลิตรเนี่ยมีต้นทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกบาท
สามสิบห้าซีซีครับ ครับอันนี้ต่อต่อครั้งใช่ไหมครับอาจารย์ครับต่อครั้งนะครับ
ต่อครั้งครับต่อครั้งครับทีนี้โดยพื้นที่โดยเฉลี่ยนะครับก่อนฉีดนะครับผลผลิตของปาล์มเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณโดยเฉลี่ยนะครับสามร้อยสามสิบกิโลกรัมต่อไร่เมื่อหลังฉีดเรียบร้อยแล้วนะครับผลผลิตเพิ่มขึ้นเป็นห้าร้อยหนึ่งกิโลกรัมต่อไร่หรือห้าสิบเอ็ดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับรายได้
ครับ ครับผม
จากเดิมที่ไม่ใช้ เอส แมทริก นะครับเขาอยู่ได้หนึ่งไร่เนี่ยจะมีรายได้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทเพิ่มขึ้นมาเป็นสองพันห้าร้อย
ครับผมอาจารย์
บาท
ก็เป็นรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากผลผลิตเพิ่มขึ้นของเราใช่ไหมอาจารย์
หัก หักต้นทุนที่ใช้ เอส แมทริก ไปแล้วนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทคงเหลือรายได้เพิ่มขึ้นเจ็ดร้อยยี่สิบสี่บาทครับ
ครับ ต้นทุนต่ำมาก
ครับเห็นไหมครับว่าการเพิ่มผลผลิตในในการใช้
นะครับอาจารย์
เอส ในปาล์มเนี่ยนะครับ มีตัวเลขที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับแล้วเราสามารถแก้ปัญหาในเรื่องของปาล์มตัวผู้นะครับปาล์มกระเทยหรือปาล์มที่ให้ผลผลิตต่ำได้ครับ
ครับผมแน่นอนครับท่านเกษตรกรครับในเรื่องของรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับก็จะมาจากผลผลิตที่เพิ่มขึ้นต้นทุนลดลงครับก็เกษตรกรท่านใดที่อยากให้ปาล์มของท่านเรียกว่าอะไรครับให้ผลผลิตทุกต้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้ผลิตภัณฑ์ของเราครับ เอส แมทริก จะช่วยท่านนะครับให้มีกำไรและผลตอบแทนที่สูงขึ้นครับ